รู้แล้ว
หมดท่าเลย
ได้ใจหนูหนู
นอนถาง 32
สวมใส่ง่าย ยิ่งใช้ยิ่งสนุก
นางเจอ
อารมณ์ดีได้ทั้ง
แอร์เย็นๆเนาะนางนอนห่างเลย
พร้อมลายโดราเอมอน
ไม่สงวนตัวเลยเนาะเกอร์น้องเกอร์จ๋า เอาให้เต็มที่ เพราะแอร์เย็น ถ้าเจอความร้อนนางไม่ได้อยู่อย่างนี้หรอก นางจะวิ่งหาที่เย็น
คิวเทน plus คอลลาเจน 1,000 มิลลิกรัม นี่แหละที่คิวเลือก เจเล่ไวต้าบีอร่อยกับเม็ดบีโคคิวเทน
อย่าลืมกดติดตามน้องเกอร์ กดถูกใจ กดกระดิ่งช่องน้องเกอร์หรรษาด้วยนะคะ ฝากน้องเกอร์คนนี้ด้วยนะคะ
ดูหน้าเขาแต่เข้าวงการไหมนี่ไง ว่าจะเป็นซุปตาเขามีชีวิตอยู่ในรถตู้มาก่อน ฉายารามอี